คุณสามีพันล้านบทที่ 70 ภรรยาแต่งมาไว้เลี้ยงดู เทวิกามองไปที่ผู้ชายของเธอ ที่สามารถโกหกได้โดยธรรมชาติโดยหน้าไม่แดงและไม่ลนลาน พิษินียิ้มและพูดว่ามีลูกเขยกตัญญูเช่นนี้แม่ก็มีความสุขแต่ว่าแกไม่ต้องจ่าย1 ใน 3ของเงินเดือนให้พวกฉันหรอกเราไม่ได้ขาดแคลนเงินแกอย่าลืมว่าควรให้พ่อแม่แกด้วย ยศพัฒน์ยิ้มพ่อแม่ของผมไม่ได้ขาดเงินพวกเขากังวลอยู่เสมอว่าผมจะไม่มีภรรยาอยากช่วยสนับสนุนด้วยซ้ำพัดแกและเทวิกาได้รับทะเบียนสมรสแล้ว ดังนั้นถึงเวลาที่แกจะพาเทวิกาไปพบพ่อแม่แล้วหรือยัง หลังจากที่พิษินีพูดจบเธอก็ถามลูกสาวของเธอว่าตั้งแต่แกกลับมา แกได้ไปเจอพ่อแม่พัดสักครั้งหรือยัง แม่ฉันไม่ว่าง หมายความว่าแกยังไม่ได้ไปเจอพ่อแม่ของพัดหรือยุ่งงั้นหรือที่ร้านแกก็พิษินีมองที่นั่งที่เต็มแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาลงร้านแกก็ปกติไม่ใช่เหรอฝากกลกรดูให้ก็ได้แล้วค่อยเจียดเวลาไปเจอพ่อแม่พัดก็ยังดี แกไม่อยากไปใช่ไหมเทวิกาถึงลูกสะใภ้จะขี้เหร่ยังไงต้องไปเจอแม่ผัวสิ เทวิกากระซิบฉันไม่ได้ขี้เหร่ เธอยังไม่พร้อมตามยศพัฒน์ไปเจอพ่อแม่ของเขา ถ้ายศพัฒน์เป็นคนธรรมดาเช่นเธอเธอจะไม่กดดันเลย แต่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุด แม้ว่าเขาจะบอกว่าครอบครัวของเขาเข้ากันได้ง่ายแต่เธอก็กดดันอยู่ดี แม่ครับอย่าโทษวิกาเลยไม่ใช่ว่าวิกาไม่อยากไปแต่เป็นเพราะผมเองก็ยุ่งกับงานมากเกินไปและบ้านของผมก็อยู่ไกลจากตัวเมืองการไปกลับใช้เวลานานพอสมควรผมคิดเอาไว้ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้จะพาวิกากลับไปเจอพ่อแม่แล้วล่ะครับ ยศพัฒน์ไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้ภรรยาสุดที่รักของเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นแม่ของเธอเองก็ตาม พิษินีกล่าวว่าพัดอย่าปกป้องเธอฉันรู้จักลูกสาวฉันดีเธอกระดิกหางแค่นิดหน่อยฉันก็รู้แล้วว่าเธอจะทำอะไร งั้นแม่ดูให้หน่อยว่าตอนนี้หางของฉันยกสูงถึงไหนแล้ว ทันทีที่พูดจบพิษินีก็ตอบกลับด้วยการตบ แน่นอนว่าไม่ได้แรงมาก แม่ครับดื่มน้ำสาลีดีกว่า ผู้คุ้มกันภรรยารีบหยิบแก้วน้ำสาลีขึ้นมาแล้วส่งให้แม่ยาย ทำไมพิษินีจะมองไม่ออก เธอพอใจมากกับลูกเขยคนนี้ เมื่อรู้ว่าการปกป้องวิกาจะไม่ทำให้แม่ยายขุ่นเคืองเขามีความฉลาดทางอารมณ์สูง พิษินีดื่มน้ำสาลีที่ลูกเขยคั้นให้เธอและรู้สึกว่ามันหวานกว่าน้ำผึ้ง หลังจากที่เธอดื่มเสร็จและนั่งพักสักครู่ยศพัฒน์ก็ยกกระเป๋าเดินทางของเธอขึ้นมาและพูดกับเธอว่าแม่ครับผมจะเอากระเป๋าเดินทางกลับไปที่บ้าน ให้แม่จะพักอยู่ที่บ้านสักพักใช่ไหม พิสินีตอบด้วยจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่ในใจฉันเหนื่อยนิดหน่อยฉันขอกลับไปพักพร้อมแกเลยแล้วกัน เธอยืนขึ้นและยศพัฒน์ก็ให้เธอเดินนำไปก่อน เทวิกาพูดกับผู้ชายของเธออย่าลืมสอบถามเรื่องกลกรว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า เธอมีลางสังหรณ์ว่าที่กลกรจะทำให้นฤเบศขุ่นเคืองมันเป็นเพราะเธอ ยศพัฒน์มองย้อนกลับมาอย่างมั่นใจ เขาจัดการได้อยู่แล้วเธอวางใจได้ ยศพัฒน์หยิบกระเป๋าเดินทางของแม่ยายขึ้นมาและส่งแม่ยายกลับบ้าน ระหว่างทางพิสินีก็ถามพัฒน์ตอนนี้แกอาศัยอยู่กับวิกาหรือเปล่า เดิมผมอาศัยอยู่ที่คอนโดกรีนทาวน์หลังจากจดทะเบียนกับวิกาเพื่อลดค่าใช้จ่ายผมจึงย้ายไปอยู่กับวิกา เวลาวิกาต้องปั่นงานคุณภาพชีวิตเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมรู้สึกสงสารเลยย้ายมาอยู่ด้วยกันเพื่อดูแลชีวิตประจำวันของเธอ ยายเด็กนั่นชอบงานเขียนเธอเริ่มเขียนเรื่องราวตั้งแต่ที่เธออยู่มัธยมต้นคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าจะหาเงินจากงานเขียนได้ มีความภาคภูมิใจปนอยู่ในคำพูดของพิสินีและเธอก็รู้สึกว่าลูกสาวของเธอดีมาก พัดแกเองก็เหนื่อยกับงานแกไม่ต้องทุ่มเทให้วิกามากเกินไป สามีและภรรยาควรเคารพซึ่งกันและกันและเป็นฝ่ายให้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถเป็นฝ่ายให้ได้เสมอไป แม่ครับภรรยาแต่งมาไว้เลี้ยงดูวิกาเป็นภรรยาของผมผมไม่ลำบากใจเลยที่ต้องเลี้ยงดูเธอ พิสินีพอใจมากกับคำตอบของเขาเธอไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมาแต่ปากก็ยังพูดว่าแกทำแบบนี้เดี๋ยววิกาจะเคยตัวเอานะ วิกาเป็นคนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเธอไม่มีทางเสียนิสัยเพราะถูกตามใจหรอกครับ พิสินีหัวเราะอีกครั้ง เธอคิดว่าสายตาของลูกสาวในครั้งนี้ดีมาก ยศพัฒน์เก่งกว่าตาล10 เท่า ทั้งสองคุยกันระหว่างเดินไปและไม่นานก็มาถึงที่บ้านเช่าของเทวิกา เมื่อผลักประตูเข้าไปทันทีที่เข้าไปในห้องโถงพิสินีก็เห็นเตียงในห้องโถงเธอขมวดคิ้วทำไมมีเตียงเสริมล่ะ คงไม่ใช่ว่าพวกเขานอนแยกเตียงหรอกใช่ไหม แม่ครับเราซื้อเตียงใหม่ทันทีหลังจากที่รู้ว่าแม่จะมาอยู่ที่นี่แม่เห็นไหมว่าเตียงนี้ใหม่มากเพราะเพิ่งซื้อมาเพราะว่าไปซื้อเตียงมานี้และผมกับวิกาเลยกลับไปที่ร้านช้า คุณพัดนี่โกหกได้เป็นธรรมชาติจริงๆพูดซะคล่องเชียว พิสินีพ่นลมหายใจ เตียงนี้ซื้อมาใหม่จริงๆเทวิกาเป็นคนซื้อให้ยศพัฒน์แต่ตั้งแต่ซื้อมายศพัฒน์ไม่เคยนอนเลยสักครั้งและเขาก็พักค้างคืนในห้องของเทวิกาทุกคืน ถึงยังไงเขาก็เป็นสามีของเธอ ยังไงสามีภรรยาก็ต้องอยู่ห้องเดียวกันอยู่แล้ว แม่พักในห้องได้เลยผมกับวิกานอนห้องโถงเอง ยศพัฒน์รู้สึกว่าให้แม่ยายนอนห้องโถงคงไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ต้องหรอกฉันอยู่แค่ 2-3 วันเอง ไหนๆแม่ก็มาแล้วเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวพรุ่งนี้ผมลาหยุดพอดี ไม่ต้องแกทำงานของแกเถอะเดี๋ยวฉันให้ชเนนลางานพาฉันเที่ยวดีกว่าแกกับวิกาไปทำงานหาเงินเถอะชเนนเป็นคนโสดหาเงินมาได้ยังไงก็ใช้ไม่หมด ดังนั้นให้เขาขอลาพาฉันเที่ยวสัก 2-3 วันก็ไม่เป็นไรหรอกชเนนแม่สมกับเป็นแม่ผมจริงๆพี่สินีถ้าไม่เห็นด้วยแกก็รีบแต่งงานสิชเนนได้ครับแม่พรุ่งนี้ผมจะลางานพาแม่ไปเที่ยวให้หนำใจ พี่สินี เธอยืนกรานที่จะอยู่ห้องโถง ดังนั้นยศพัฒน์จึงต้องวางกระเป๋าเดินทางไว้ข้างเตียง แม่พักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ร้านเพื่อช่วยวิกาถ้ามีอะไรโทรหาเราเราจะกลับมาเร็วๆนี้ตอนกลางคืนผมจะโทรถามชเนนชวนเขา